สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ งานติดตั้งนะครับกันชนเหล็ก manganese steel นะครับ ตัวนี้ สวยงามขึ้นรูปตรงรุ่นนะครับ งานนำเข้านะครับ เอาผาด Vellfire 30 นะครับ เอาผาด Vellfire 30 แล้วก็มีรุ่น A40 ด้วยนะครับ ราคาจะต่างกันนิดหน่อยนะฮะตัวนี้ พร้อมติดตั้งอยู่ 8,500 นะครับ ตัวกันชนโตโยต้านี่สำคัญมากนะฮะของเดิม ชนแล้วเข้าเลยนะฮะตัวนี้เข้า body เลยครับ ตัวนี้กันชนใช้ได้ดีเลยนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ ชิดเอาค้อนมาชิดนะช่างกำลังติดตั้งอยู่นะครับ ตัวนี้งานตรงรุ่นนะครับ ของเดิมมีน็อตมารอแล้วนะครับ มีน็อตมารอนะครับ เพิ่มน็อตนิดหน่อยนะครับ ของเดิมมีน็อตมารอบางจุดนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับโตโยต้านะครับ แข็งแรงนะครับโตโยต้า อันนี้เราจะหาหลาย ๆ รุ่นมาจำหน่ายนะครับ เริ่มจาก Vellfire ก่อนนะครับ โอเคนะครับ